สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Jane Thai Isan อีสานกินแซ่บกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้สิพามากินขนมจีน ขนมจีนเมื่อวานแกงกะหรี่ให้เพื่อน เมื่อวานนี้แกงกะหรี่ให้เพื่อนสามีกิน มันเหลือ เจนก็เลยเอาน้ำมันไว้แล้วกัน มีเนื้อไก่นำเนาะก็เลยใส่ลูกชิ้น แล้วก็น้ำปลาร้าแล้วก็อันพริกป่นลงแหมว่าสิมาเฮ็ดขนมจีนมากินกันเลยอุ้ยเบิ่งควัน เราต้องดัดแปลงเนาะเพื่อไม่ให้น้ำมันแบบว่า มันสูญเปล่า คือน้ำแกงกะหรี่มันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะมันก็คือน้ำยาไก่เฮานี่แหละก็เลยแบบว่า เก็บไว้ทานเนาะเห็นไหมล่ะ วิธีดัดแปลงของคนอยู่ต่างประเทศ น่ากินไหมคะ บางควันขึ้น ไฟพอป่ะสำเนี่ยเห็นเย็นป่ะจ๊ะน่ากินไหมอืมทนแขวน้ำคือเป็นหน่อยๆเดี๋ยวอ่อนเอาน้ำใส่อีกจักหน่อยก่อนไฟได้อยู่เนาะเห็นอยู่นะว่าเนี่ย ขนมเส้นเฮาก็จะมีลูกชิ้นปลา ผักกะสิมีคือเก่าละแรดิสพริก ผักชีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ผักอันนี้สวยมากเลยเป็นสีชมพู แรดิสแบบสีชมพูเห็นบ่สวยๆจังไหนเฮาก็เอาขึ้นมาแล้วเนาะมาตักใส่กินคำแรกเลย ใส่แบบนี้เลยเนาะร้อนมากอะเนื้อเนื้อหมูสไลด์เรา เป็นเว้าหยังก็เป็นลืมคาวแหมเคยเป็นบ่เฮ็ดอันนึงเว้าอันนึงเป็นคนแบบว่าว้ายอันใหญ่มากเลยสิอืมพริกเหี่ยวแล้วแหละ ลูกชิ้น เวลากินอาหารจั่งซี้ไผเป็นบ่ มันสิรู้สึกส่วงแบบ ส่วงวะ อืม เห่าอีกแล้ว เว้าบ่ทันขาดคำ ตักคำใหญ่ๆไปเลย ใหญ่เกินไปหรือเปล่า อืม เกินเหตุนะจ๊ะ ข้างนอกใบไม้ก็ มันเหลืองมันหล่นใกล้หมดแล้วแหม บางประเทศก็สิมีหิมะแล้วเนาะ แต่ว่าอิตาลีปีนี้หิมะมันตกทางเหนือแล้วก็บนภูเขาเนาะ เมืองที่เจนอยู่บ่ค่อยมีดอก จะตกบางปี ปีนี้อยากให้ตกอยู่อยากเห็น เห็นข่าวน้ำท่วมเมืองไทยแล้วก็ ขอให้พี่น้องชาวไทยทางใต้หรือว่า ทางเหนือทางอีสานที่เกิด อุทกภัยน้ำท่วม ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อค่ะ บ่มีหยังสิเว้าเนาะแบบ เห็นใจทุกคนเนาะเป็นภัยธรรมชาติอย่างว่า คำเลิศๆไปเลย ลูกชิ้น อุ้ยยาว เส้นคือยาวคักแท้ ยาวมาก ทำไงล่ะทีเนี้ย อร่อยมาก คิดถูกนะที่ใส่น้ำปลาร้า ใส่ถั่วลิสงนิดนึง บีบบักนาวใส่นี่คือเป็นน้ำมีกะทิได้เลย เห็นไหม คำบปม ถูกใจมาก มักกินหลายขนมเส้นเนี่ย ตอนเฮ็ดงานอยู่ไทยกินซุมื้อ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจนนะจ้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย